นามนั้นลือเทคโนภูมิพิชยา ส่งเสริมปัญญา
สวัสดีครับ
สร้างอนาคตไทย
ตื่นเต้นครับตื่นเต้นนะ ขอเป็นใส่ภาษาอีสานนะครับเนาะเพราะว่าผมเห็น YouTube ส่วนมากสิใส่เป็นภาษาอีสานครับก็เลยมีโอกาสครับส่วนมากผมจะไปเห็น YouTube อยู่ฝั่งสปปลาวครับแล้วก็มีงานที่บริษัทพร้อม วันนี้ก็เลยเป็นโอกาสดีครับอยากมาไทยทำเพราะว่าน้องๆเป็นวันพฤหัสเนาะใส่ผ้าสิ้นนะครับถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของบ้านเมืองเขาครับก็เลยอยากนำภาพเหล่านี้ลงที่ YouTube ให้ คนทั้งโลกได้เห็นนะครับผมก็จบการนี้ครับจบไปแล้วสองปีครับประสบการณ์ทำงานหลายอย่างครับเส้นทางเดินนะครับหลายอย่างหลายแนวครับก็เลยวันนี้ก็ถือว่าประสบผลสำเร็จในระดับหนึ่งนะครับอาจารย์ครับถือว่าระดับหนึ่งครับ ผมเส้นทางนะครับตอนที่ผมเรียนอยู่นี่ผมกัน ถือกล้องครับถือกล้องเล่นโดยที่โมในโรงเรียนก็รู้หรอกว่าผมเห็นอย่างอาจจะมองว่ามันคือเป็นกระบวนแท้แบบนี้มันถือกล้องเป็นกาวเป็นกระบวนแท้ แต่บ่รู้หรอกครับว่าในความคิดผมเฮ็ดอีหยัง ประสบการณ์ทำงานครับ ผมไปฝึกงานเป็นแบบตอนที่ไปฝึกงานน้องๆทุกคนกับพวกศิษย์มีโอกาสได้ไปฝึกงานอยากให้ทุกคนครับตั้งใจเรียนกันเด้อผมจะบอกสู่ฟังมาตอนผมฝึกงานอยู่ชลบุรีครับมิตซู ผมไปฝึกงานเงินเดือนตอนนั้นหมื่นห้าครับผมเก็บเงินกลับบ้านได้หกหมื่นบาทครับนี่คือก้าวแรกเลย หกหมื่นบาทผมอยากได้กล้องแห้งครับตอนนั้นอยากได้กล้องแห้งก็เลยคิดว่าถ้าผมซื้อกล้องแล้ว ผมสิเอาอย่างเป็นเครื่องตัดต่อตัดต่อวิดีโอครับตัดสินใจซื้อโน้ตบุ๊กสองหมื่นซื้อมอเตอร์ไซค์สี่หมื่นนั่นคือน้ำพักน้ำแรงจากเข้าไปฝึกงานครับ ที่บอกไปบริเวณว่าน้องๆสิบ่มีโอกาสเลยครับน้องทุกคนมีโอกาส ถึงปีสามน้องก็จะได้ไปฝึกงานด้วยกันครับ ประสบการณ์ที่ครั้งที่สองก็คือไปฝึกงานที่อยุธยาครับถ้าเฮาบ่มีของที่อยากได้ เฮาสิบ่มีกำลังใจเฮ็ดงานครับผมอยากได้กล้อง อยากได้กล้องแห้งครับก็เลยเงินเดือนกันอยู่ที่หมื่นสามหมื่นสี่ครับอาจารย์ครับมีกำลังใจว่าสีดาวสะบ่แต่คือ ก็ได้ตัดสินใจเก็บตังค์ครับตัดสินใจเก็บตังค์ซื้อกล้องราคาสี่หมื่นบาทนั่นคือจุดเริ่มต้นครับพอดีจบไปเฮ็ดงานปุ๊บเพื่อที่จะไปในเส้นทางที่ผมมัก ผมเริ่มต้นแค่ แปดพันห้าร้อย บาทครับ เดือนแรก ผมก็เฮ็ด YouTube ควบกำไปพร้อมเฮ็ดไปนำเฮ็ดงานไปพร้อมครับ เฮ็ดไปเฮ็ดมาประสบผลสำเร็จด้าน YouTube ถือว่าเป็นโอกาสดีครับที่ได้มาเยี่ยมน้องๆ เดี๋ยวผมสิถ่ายทอดนะครับ เดี๋ยวสิอัดบันทึกวิดีโอลงไปให้พี่ให้น้องเขาได้เบิ่งเนาะ ตอนนี้คนติดตาม YouTube ผมกันประมาณ หนึ่งแสนกว่าคนครับ จุดเริ่มต้นครับต้องขอบคุณอาจารย์ป้อง อาจารย์ป้องคือจุดเริ่มต้นเฮ็ดให้ผมอยากเฮ็ดหนังครับ เป็นไอดอลเลยนะครับ ที่สอนให้เฮ็ดหนังเฮ็ดอย่างต่างๆ บางคนอาจจะมองว่าเฮ็ดเพียงความสนุกครับ แต่ตอนนี้ผมถือว่าประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งครับ อยากได้บ้านได้รถผมก็มีครับ แล้วกับผมเชื่อว่ารุ่นพี่นะครับ รุ่นพี่ที่จบไปคงจะไม่มีแต่ผมคนเดียวครับผอครับ คือรุ่นพี่ต่างๆที่จบจากวิทยาลัยแล้วไป เขาก็ประสบผลสำเร็จหลายนะครับ แต่แตกต่างกันไป เพราะว่าสิประสบผลสำเร็จด้านการเฮ็ดงานโรงงาน บางคนก็ได้เป็นหัวหน้าแล้วนะครับ อยากให้น้องๆนะครับตั้งใจเรียนเด้อช่วงที่มีโอกาสได้เรียนนะครับเขายังสนุกอยู่เด้แต่เราจบไปมันคือเส้นทางชีวิตจริงครับ ให้น้องๆคิดเบิ่งว่า ถ้าเขาจบไปปุ๊บจากเขาเคยได้เงินน้ำพอน้ำแม่มาเลี้ยงเนี่ยครับ ต่อไปมันจะบ่ได้แล้วเด้เขาต้องสู้ด้วยลำแข้งเขาเองเด้อนะครับบริการเป็นโอกาสดีครับบอกเรามันสิลบว่าเป็นครับบอกสองชั่วโมงก็บอกมาแล้วใน YouTube นะครับ แบบนี้นะครับไลฟ์แบบนี้คนเบิ่งครับ แล้วก็จุดเริ่มต้นมันมีหนังที่ทำให้คนรู้จักผมมากขึ้น ผมเฮ็ดหนังเรื่องนั้นปล่อยไปหนึ่งสัปดาห์หนึ่งล้านวิวครับ แล้วก็มีรายการติดต่อมาตอนนี้อยู่สี่ล้านวิวครับ จากเด็กน้อยน้ำบ้านครับจากเด็กน้อยน้ำบ้านมาถ่ายเป็นหนังนะครับ อย่างที่มาบอกคืออยากให้น้องๆใช้สื่อให้มันในทางที่ถูกต้องเด้อแล้วมันที่สร้างรายได้ให้กับเขา บางคนใส่บ่ถูกต้องเด้ใส่กันโทษนั่นโทษนี่นะครับ ในทางที่ลบๆเนี่ยแต่ผมอยากเตือนครับ ทุกคนมีโอกาสที่จะประสบผลสำเร็จได้นะครับขอบคุณครับอ๋อพออยากให้ว่าเรื่องฝึกงานนะครับเนาะนะครับ เรื่องฝึกงานนะครับ ประสบการณ์นะครับเนาะแม่นไหมครับ อ๋อนะครับ ตอนที่สมัยผมเรียนอยู่มันจะฝึกหกเดือนครับปวชก็จะมีบริษัทต่างๆ อยากให้ทุกคนเดือนแรก บางคนเดือนแรก จะผ่านไปได้ยากเลยครับ ประสบการณ์การนั่งฝึกงานนะครับ จะท้อเดือนแรกสองเดือนแรกจะเกิดความท้อรุ่นพี่ปวสคงจะจะเคยได้ผ่านมาแล้วจะได้รู้นะครับ อยากจะบอกน้องๆว่า ถ้าเขามีโอกาสได้ฝึกงานเขาอดทนกันเด้อสองเดือนแรกครับถ้าผ่านจุดจุดนี้ไป เดี๋ยวเขาก็จะประสบผลสำเร็จเองครับ ก็คือ ปวสเนาะปัจจุบันนี้ได้ข่าวว่าได้ฝึกปีหนึ่งมันครับฝึกปีหนึ่งนี่มีโอกาสนะครับมีโอกาสได้เก็บตังค์เยอะนะครับผมยังคิดเลยว่าตอนที่ผมไปเล่ร่อนหางานน่ะผมยังคิดว่าโอ้คือพอตอนเจ้าของเป็นนักเรียนเด้มีบริษัทมารองรับแม่นบ่ครับคือทุกคนนี่ตัวจบไปอีหลีเนี่ยหางานยากมากเลยนะครับเพราะว่าตลาดแรงงานแล้วก็รวมถึงเศรษฐกิจในปัจจุบันนี้ด้วยนะครับหางานยากเพราะฉะนั้นเขามีพื้นฐานที่ดีเราจะได้เปรียบกับสายสามัญเพราะว่าเขาเรียนด้านการเฮ็ดงานโดยตรงวิชาชีพโดยตรงครับเพื่อจะพิจารณาก่อนเลยเนี่ยพิจารณาแม้แต่ปริญญาพอครับแม้แต่ปริญญาตรีจบภาษาไทยมาแน่จบนั่นจบนี่มาแน่ไปทำงานโรงงาน เราเขาจะรับพิจารณาปวสก่อนปวชก่อนเพราะว่าเรามีประสบการณ์ด้านการฝึกงานก่อนอยากให้น้องๆอดทนอดทนเพื่อเอาใบประกอบงานมาก่อนเด้อให้ได้ใบประกอบใบผ่านงานแล้วมันจะเป็นเครื่องเบิกทางให้กับเราครับ
อยู่ที่นี่ ขอพูดเพื่อนรุ่นนิดนึง
ครับครูเอก ครูเอกครับ กับเป็นโมที่เนี้ยนับกันมาจะจบ ที่แรกผมจะได้สอนน้องๆปีหนึ่งเนี่ยพอออกเคยคุยแล้วครับว่าจะให้เป็น รับทุนนะครับเนาะจะเห็นมาสอนน้องๆปีหนึ่ง ก็เลยตัดสินใจในเส้นทางที่จะของหักครับ ฮักมากหลายมากกล้องครับกล้องนิยมปูซ่าไปให้โกพักวันนี้ของผมนะครับโทรศัพท์มือถือเมื่อวานนี้ก็ไปซื้อโดรนมาครับก็เลยเอามาเสียดายไปซื้อโดรนเพื่อจะบินบูมสูงครับราคาสองหมื่นกว่าบาทเพราะ ได้เงินมานี่ก็ต้องทุ่มให้กับอุปกรณ์เขาก่อนช่วงที่เวลาเขาหาได้เนาะครับพอครับเขาเอาเครื่องมือเข้าไปซะก่อนเนาะนะครับต่อไปเขาก็จะ คอยเห็นไฟสั่งไปครับ ขอบคุณครับที่ได้มาเห็นหน้าน้องๆครับผมเชื่อว่าเบื้องน้องๆเราไม่ใช่คนเก่งทั้งนั้นเลยครับที่มาเรียนที่นี่ครับเจ้าในการขอขอบคุณเด้อขอบคุณครับ
ผู้รองเสริม บ้านอยู่ตาเรียนที่ไมตรีขอเอ่ยชื่อเลยใครที่อยู่ตาเรียนอาจารย์ถึงบอกใครขาดใครมาเรียนตาเรียนเนี่ย
นี่นะครับพี่น้องครับคือบรรยากาศนะครับที่บาวเอเฮียน
ขาดไม่ได้
ตั้งแต่สวัสดีครับ
เมื่อวันสองวันนี้ก็ไปตามที่ตาเรียนมาที่ไมตรีไปทำงานต่างประเทศที่ประเทศลาวได้เดือนละห้ากระสอบ
โอ้ยคนสวย คนสวยครับคนสวย คุณครูครับ สวัสดีครับ <laughs> คุณครูบาวเอครับพี่น้องครับมีแต่คนสวยๆครับ
เงินลาว มาแลกไทยได้หนึ่งกระสอบ
อันนี้คุณครูได้สอนบาวนี่ครับ
ผมไม่พูดมากเกินไปนะถามรองเสริม
คุณครู โอ้รุ่นพี่ที่เรียนครับอันนี้นะพี่น้องครับที่รุ่นพี่ที่เรียนจบแล้ว
ห้ากระสอบปัง
สามารถมีงานรองรับครับ
เงินลาว
นี่ที่ปรึกษาคนสวยบาวเอเด้อสวัสดีคร
ทำงานอยู่ไหนกัอการช่างบริษัทใหญ่ในประเทศไทยรับเหมา
บ นี่ครับพี่น้องครับ คุณครูที่ปรึกษาบาวเอตั้งหลายปีครับ
ทั่วโลก
แบนบ่มาเข้าแถวกับอนุโลมกันไปครับพี่น้องครับ
ที่ไมตรี เดี๋ยวมีเวลาให้ลองเสริมลองเสริมพูดลองเสริมตรงนี้เลยก็ได้
สวัสดีครับ โอ้นี่ครับพี่น้องครับ
นี่เป็นเรื่องจริง
คนที่ไปซอกบาวเอมาเรียนครับ
ฉะนั้นลูกศิษย์มาที่นี่มาทำหน้าที่ทาง
ไปดึงเอาอยู่บ้านมาเรียนหม่องนี่ครับนี่แหละครับ
รับผิดชอบ
คนนี่แหละครับ
มีโล่ในด
สวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ โอ้นี่ครับ คนที่สอนเบาเอตัดโปรแกรม Sony Vegas พี่น้องครับ นี่คือจุดเริ่มต้นของเบาเอคือกันครับ
เอาไม่ใช่ออกกองว่ะ
อาจารย์โดนัทด้วยนะครับ ที่สอนเบาเอใส่โปรแกรมต่างๆ จนให้ประสบผลสำเร็จในมื้อนี้ครับ โอ้สุดยอดครับ เดี๋ยวสิถ่ายบรรยากาศในโรงเรียนเด้อ อันนี้คุณครู สวัสดีครับคุณครูครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ ไม่เคยเจอเลยครับ มาใหม่เนาะสวัสดีครับ อันนี้จะเป็นบรรยากาศนะครับ ภายในวิทยาลัยนะครับ วิทยาลัยของบาวเอนะครับ นี่ก็คือ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้ย โอเคครับพี่น้องครับเดี๋ยวบอยสิพาพี่น้องนะครับย่างเบิงบรรยากาศเนาะ น้องๆเขามาใหม่บ่เคยเห็นดอกตี้ เดี๋ยวสิเบิงให้พี่น้องเขาเบิงเบิงผ้าสินครับเบิงผ้าสินของเมืองไทยครับ พี่น้องสิได้เบิงแต่ทางสปปลาวครับ บอยก็บ่เคยได้ถ่ายทอดให้พี่ให้น้องเขาได้เบิงถือว่าเป็นโอกาสดีนะครับ ที่ได้กลับมาเยี่ยมยามวิทยาลัยแห่งนี้ครับบอยเอกสิทธิ์ถ่ายนะครับถ่ายถ่ายให้เบิ่งครับก็คือแบบว่าบรรยากาศภายในตรงนี้คือสถานที่ตรงนี้คือ ผมเคยเรียนนะครับ ผมเคยได้เรียน เมื่อก่อนจะบ่มีอาคารนี้ครับพี่น้องครับ อาคารนี้ยังไม่มีเลยนะครับ ยังไม่มีแต่ว่ามื้อนี้กับมีอาคารที่จะมาสร้างนะครับถือว่าเป็นงบประมาณต่างๆนะครับ ครับ พี่น้องครับ เดี๋ยวบ่าวเอกสิให้พี่น้องเบิ่งนะครับ นี่คือเป็นวันพระฤหัสบดีเพื่อหยังคือได้ใส่ชุดนี้เพื่อสิให้อนุรักษ์ผ้าไทยเด้อพี่น้องเด้อนะครับก็ให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งทางสปปลาวเพิ่นใส่สินดีทางนี้เพิ่นก็ใส่ผ้าสินคือกันครับพี่น้องครับนะครับเดี๋ยวเพราะว่าเป็นโอกาสดีที่ได้มาแบ่งปันประสบการณ์ให้กับน้องๆครับ แบ่งปันประสบการณ์ให้น้องๆให้น้องๆมีใจครับเบ้าให้มีใจเบ้าเพื่อที่สิให้น้องๆสู่ต่อครับ
เงินเดือนก็สองหมื่นปลายๆได้
นี่ครับ
นะฉะนั้นให้กำลังใจพวกเราอย่าเพิ่งท้อ
อันนี้เป็นนายสร้างครับนายสร้างจะเป็นปีไหนนี่ปีไหน
มีโอกาส
ปีสองครับเนาะยังไม่เคยเจอเนาะไอ้จบก่อนครับอ่ะพี่น้องครับ
วันนี้
นี่จะเป็นน้องๆที่เรียนสร้าง
เช้านี้ก็คงได้สิ่งดีๆหลายๆอย่าง
นี่ครับเป็นบรรยากาศภายในโรงเรียนนะครับเดี๋ยวว่าอีสิถ่ายยาวๆให้พี่ให้น้องเขาได้เบิ่งนะครับ เบิ่งบรรยากาศ
ครับร้องเพลงชาติ
น้ำกัน นะครับ เบิ่งบรรยากาศแล้วก็กิจกรรมนาเสาธงต่างๆนะครับ ถือว่าเป็นโอกาสดีเลย
ถ้างั้นอาจารย์ก็จะไม่ให้ขึ้น
เป็นโอกาสดีเลยครับที่
ร้องเพลงชาติสวดมนต์อาจารย์จะ
ได้มา รีวิวในครั้งนี้ครับ
ไม่รบกวนเวลาเรียนพวกเรา
เดี๋ยวสิให้พี่ให้น้องเขา
นะครับเดี๋ยวอาจารย์ก็จะให้ตัวแทนขึ้นธงชาติเลย
ได้เห็น นะครับ
เช้าเช็ค กับอาจารย์ที่ปรึกษาแล้วก็เข้าเรียนชั่วโมงแรกเชิญครับ
โอ
แยกย้ายค้รับ
<laughs> อะไรอย่าง นี่ครับ นะครับสวัสดีครับ วันนี้ครับอาจารย์ครับของเบาเอเลยนี่โอ้สุดยอดเลยครับ <laughs> นี่นะครับพี่น้องครับครูบาอาจารย์ของเบาเอนะครับได้ว่าได้ข่าวว่าเฮ็ด YouTube เนาะ
เอฟ ซี บ่าวเอนะครับ
ครับ
ฝากช่องไปกันครับ
ได้คือกันครับ
เรียก Channel ครับ
เอ็ดเวียก Channel ครับพี่น้องครับผู้ใดมักเกษตรกรมักควายงามเนาะพี่น้องเขาผู้ใดติดตามเบาเออยากได้ควายงามนะครับ โมตาเจมๆครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับมื้อนี้เบาเอมา
ครับ ครับ
สาระรุ่นน้องนะครับ
ครับ
เป็นศิษย์เก่าอยู่วิทยาลัยเทคโนโลยีภูมิวิทยาครับประจำของเรา
ครับ แมนครับ
มาให้ข้อคิดรุ่นน้องที่มาเรียนสายอาชีพ
ครับ
ได้เยี่ยมเลยครับวันนี้
ถือว่าดีนะครับเนาะ
สุดยอดเลยครับ
นะครับได้ข่าวว่าอาจารย์กับเฮ็ด YouTube เด้
ครับเอฟยู
นะครับบ่าวเอกเป็น YouTube ที่สื่อการเรียนการสอนนะครับบ่ได้หวังผลรายได้เพื่อ
ถ่ายแล้ว ครับ
เฮ็ดตอนสอนไว้ย้ำเด็กน้อยอยากทบทวนนะครับเนาะ
แมนครับ
อยากทบทวนก็สามารถกลับเข้าไปทบทวนใน YouTube ด้วย
แมนครับ
ซื้อซ่องหยังครับ ซื้อซ่องหยังครับ
โมตาดแจ่มๆนะครับ
ครับพี่น้องครับเข้าไปติดตามให้กำลังใจหรือว่าอยากรู้ในการซ่อมรถหรือว่าเฮ็ดไฟให้พี่น้องเข้าไปในช่องโมตาแจ่มๆนะครับเนาะ
ครับ
นะครับสำหรับบ่าวเอกอะขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับตั้งแต่ต้นจนจบ ผมบ่าวเอกทีมงานบ้านนาขอกล่าวเข้ามาสวัสดีครับ สบายดีครับ